เรียนท่าน เกรียงศักดิ์ วันชัยธนวงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย นายประธานในพิธี ข้าพเจ้า นายจำนงเตชะรัตนพัฒน์รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตับเต่า บ้าน ล่มโพไทย หมู่เก้า ในนามตัวแทนคณะกรรมการจัดงานกินข้าวใหม่โซนภูผาหม่น ตำบลตับเต่าจังหวัดเชียงราย มีทั้งหมดประกอบด้วย เจ็ดหมู่บ้านได้แก่ หนึ่ง หมู่บ้านร่มโพไทย สอง บ้านเล่าตาขาว สาม บ้านร่มโพทอง สี่ บ้านไทยสามัคคี ห้า บ้านพิทักษ์ไทย หก บ้านพญาเหล่าอู เจ็ด หมู่บ้านขุนห้วยไคล้ ต้องขอขอบพระคุณท่านเกรียงศักดิ์วันชัยธนวงศ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดงานกินข้าวใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ ด้วยทางคณะกรรมการ และผู้นำในพื้นที่ตำบลตับเต่าร่วมด้วยกับชุมชน ได้เลยเห็นว่าในช่วงปลายเดือนตุลาคม ต้นเดือนพฤศจิกายนของทุกๆปี จะเป็นช่วงของฤดูเก็บเกี่ยว โดยเฉพาะพี่น้องชาติพันธุ์ม้ง จะมีการกินข้าวใหม่ในชนเผ่าม้ง เลยเป็นที่มาของการใช้ชื่อภายใต้งานกินข้าวใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์การจัดงานดังนี้ หนึ่ง เพื่อสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมให้คงอยู่ สอง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับชุมชนในฤดูเพาะปลูกในปีถัดไป สาม เพื่อส่งเสริมระยะเวลาในการจัดงานงานกินข้าวใหม่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีกิจกรรมต่างๆดังนี้ หนึ่ง มีการแข่งขันกีฬาสากลได้แก่ประเภท หนึ่ง ฟุตบอลชาย ฟุตซอลชาย สอง วอลเลย์บอลหญิง สาม วอลเลย์บอลชายแซววาดและกล่าวเปิดงาน ประเพณีกินข้าวใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บ้านร่มโพไทย ตำบลตับเต่า อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ท่านสจเกษมหานกล้า ท่านนายก เอกชัย ท่านเจ้าที่ทหารซึ่งประจำอยู่ณ จุดต่างๆบน และภูชีฟ้าของเรา ท่านผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ท่านคณะกรรมการจัดการจัดงานประเพณีกินข้าวใหม่ ตลอดจนพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ นะครับผมผมกฐินช่วงนี้จะเป็นเทศกาลกฐิน ผมก็ประสานมากับท่านสสรังสรรค์ท่านสสรังสรรค์บอกว่ามาเป็นประจำแล้วก็อยากมามากแต่ปรากฏว่าเดี้ยงซะก่อน <laughs> ไม่ทราบว่าที่ปางค่าหรือว่าที่บ้าน <laughs> ที่เวียงนะครับผมสสรังสรรค์อาการหนักครับเวลาท่านเป็นนะฮะหนักมากเลยครับวันแรกก็บอกว่าไข้ไอนะครับวันแรกที่โทรมาแคนเซิลงานกับผมเนี่ยนะครับวันที่สองคืนนั้นแกบอกว่าฮากหมดคืนเลย <laughs> ตื่นมาฮากนะครับจริงๆท่านสสรังสรรค์ท่านนายกอยากมามากนะครับเพราะว่าเป็นงานประเพณีของพี่น้องชนเผ่าม้งของเรานะครับซึ่งผมเองก็พอประสานกับท่านรังสรรค์คุยกับท่านนายกเอกชัยแล้วก็ประสานกับท่านรังสรรค์ท่านรังสรรค์บอกผมอยากมามากเลยเฮียแต่มาไม่ไหวถือว่าพี่น้องกลุ่มม้งของเราเนี่ยให้เกียรติเรานะครับเรามีความเป็นพี่เป็นน้องเราผูกพันกันมาผมจำได้ว่าตั้งแต่สมัยท่าน คุณพ่อสมบูรณ์วันชัยธนวงศ์ก็จะมางานของพี่น้องชนชาติพันธุ์ชนชาติ ดำรงอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมของเรา ผมเองได้ขึ้นมาได้มีโอกาสขึ้นมาประชุม พี่น้องชาวม้งจังหวัดเชียงรายเมื่อตอนตอนสักต้นเดือนนะท่านนายกเนาะ ผมผมผมเคยเสนอแนะในประชุมนะครับว่ากลุ่มชาติพันธุ์ของเราเนี่ยนะครับเรามีวัฒนธรรมประเพณีนะครับสืบทอดกันมายาวนาน วัฒนธรรมคือสิ่งที่เราประพฤติและปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง นะครับเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ยึดเหนี่ยวกลุ่มชนให้มาร่วมแรงร่วมใจกันเพราะฉะนั้นแล้วคำว่าวัฒนธรรมและประเพณีนะครับเป็นสิ่งดีงามที่สั่งสมกันมานานการที่ท่านจัดการอนุรักษ์เผ่านะครับผมเสนอในที่ประชุมนะครับว่าให้เรานะมีการบูรณาการกัน ประชุมแล้วก็ สรุป บูรณาการร่วมกันแล้วก็ต่อยอดพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของจังหวัดเชียงรายทางด้านวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ ขนบธรรมเนียมประเพณีและ หัตถกรรมนะครับเราจำลองให้ได้มองให้เกิดนะครับ ผมคุยกับพี่น้องหลายท่านแล้วว่าถ้าเกิดว่าเราทำให้ได้ ถ้าท่านเคยไปเที่ยว ทางทางด้าน เชียงรุ่งอะไรเนี่ยเราก็จะไปเห็นว่าเขาจะมีหมู่บ้านวัฒนธรรม ถ้าท่านเคยไปเที่ยวไต้หวัน ท่านก็ต้องไปเที่ยวนะครับหมู่บ้านวัฒนธรรมซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราลองสังเกตดูนะครับว่าเขาดึงดูดความสนใจของพี่น้องที่ไปเที่ยวที่นั่นนะครับ ผมยกตัวอย่างว่าภูชีฟ้าเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า